เรื่องเล่าสมัยพุทธกาล ประโยชน์ของฤกษ์ สมัยนี้ คนส่วนมากนิยมหาฤกษ์งามยามดี ไม่ว่าจะเป็นฤกษ์แต่งงาน ฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ฤกษ์ออกรถ ซึ่งฤกษ์ต่างๆเหล่านี้ ถูกกล่าวไว้ว่า ถ้าทำในเวลานี้จะเป็นมงคล และจะประสบแต่ความสำเร็จ แต่จริงๆแล้ว เรื่องมงคลแบบนี้ไม่ได้มีอยู่ในมงคล 38 ประการ ที่พระพุทธเจ้าสอน เราลองมาฟังเรื่องราวสมัยพุทธกาล ที่กล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้กันครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องนักขัตตชาดกประโยชน์ของฤกษ์ ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภเรื่องประโยชน์ของฤกษ์ เรื่องมีอยู่ว่า วันหนึ่ง ได้มีชาวบ้านนอก ไปขอสาวในเมืองสาวัตถีให้ลูกชายของตน พร้อมกำหนดนัดวันแต่งงานไว้แล้ว แต่ถึงวันแต่งงานได้ไปสอบถามฤกษ์กับนักบวชอาชีวกว่าดีหรือไม่ นักบวชอาชีวกโกรธที่เขาไม่ได้มาปรึกษาก่อนในคราวแรก จึงพูดว่า วันนี้ฤกษ์ไม่ดี ท่านอย่ากระทำการมงคลใดๆ ขืนทำลงไปจะเกิดความพินาศฉิบหาย พวกเขาเชื่ออาชีวก จึงไม่ได้ไปรับตัวเจ้าสาวในวันนั้น ฝ่ายชาวเมืองสาวัตถีได้จัดเตรียมงานมงคลไว้พร้อมเพรียงแล้ว แต่ไม่เห็นพวกเจ้าบ่าวมารับเจ้าสาวสักที จึงตกลงกันว่า พวกนั้นกำหนดนัดวันนี้แล้ว กลับไม่เห็นมา งานของพวกเราก็ใกล้จะเสร็จแล้ว พวกเราจะยกลูกสาวให้คนอื่นไปเสีย จึงได้จัดงานแต่งงานด้วยสิ่งของมงคลต่างๆที่ได้เตรียมไว้แล้ว ในวันรุ่งขึ้น พวกบ้านนอกที่ขอไว้ก็มาถึง ทันทีที่เห็นหน้ากัน พวกชาวเมืองก็พากันด่าพวกบ้านนอกว่า พวกท่านสมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นคนบ้านนอก ขาดความเป็นผู้ดี กำหนดนัดวันไว้แล้วกลับไม่มาตามนัด เชิญกลับไปตามทางที่ท่านมานั่นแหละ พวกเรายกเจ้าสาวให้คนอื่นไปแล้วล่ะ พวกชาวบ้านนอกจึงทะเลาะกับชาวเมืองด้วยเหตุอันนี้ เรื่องที่อาชีวกทำลายงานมงคลของผู้คนเป็นที่ทราบกันไปทั่ว แม้กระทั่งภิกษุในวัด ในเย็นวันหนึ่ง พวกภิกษุประชุมกันในธรรมสภา ถามเรื่องประโยชน์ของฤกษ์แก่พระพุทธเจ้า พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ประโยชน์ได้ล่วงเลยคนโง่เขลาที่มัวรอคอยฤกษ์ยามอยู่ ประโยชน์นั่นแหละเป็นฤกษ์ของประโยชน์ ดวงดาวทั้งหลายจะทำอะไรได้ คนโง่มัวแต่รอฤกษ์อยู่ว่า ฤกษ์จะมีในบัดนี้ จะมีในเวลานี้ ปล่อยเวลาให้ผ่านไปด้วยการรอคอย ประโยชน์ที่เขาควรจะได้รับ ก็ได้ผ่านเลยไปเสีย ในช่วงเวลาที่เขารอคอยอยู่นั่นแหละ ดวงดาวในอากาศจะยังประโยชน์ให้สำเร็จได้อย่างไร การกระทำของตนต่างหากที่ยังประโยชน์ให้สำเร็จ